แห่ส่งกำลังใจเหมือนตัดพ้อต่อชีวิตเกิดอะไรขึ้นใบเตยสุธีวันออกมาโพสต์ข้อความเศร้าๆหลังหอบลูกสาวเที่ยวไร้เงาสามีไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักร้องลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่คุณแม่ลูกหนึ่งอย่างใบเตยสุธีวันภรรยาคนเก่งของดีเจแมนพัฒนพลที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพาลูกสาวไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศสิงคโปร์แต่จู่ๆใบเตยออกมาโพสต์ข้อความเศร้าๆเหมือนตัดพ้อต่อชีวิตโดยเมื่อวานนี้นักร้องลูกทุ่งสาวคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างใบเตยสุธีวันก็ได้ออกมาใช้พื้นที่ส่วนตัวโพสต์ข้อความเศร้าๆเหมือนตัดพ้อต่อชีวิตลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่เขียนข้อความระบุสั้นๆแต่ชวนสงสัยว่าคนบางคนชีวิตช่างยากช่างเย็นเหลือเกินซึ่งหลังจากที่ใบเตยโพสต์ข้อความดังกล่าวก็มีแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์พร้อมแชร์โพสต์ส่งกำลังใจให้แบบรัวๆอาทิสู้ๆนะแม่รักและกอดรักแม่ใบเตยนะคะอยากกอดแม่แน่นๆเลยยังอยู่ตรงนี้เสมอเหมือนเดิมรักแม่อยู่ข้างแม่ใบเตยเสมอรักเสมอกอดแม่และอยากให้รู้ว่ายังมีอีกหลายคนมากๆที่รักน้องและอยากส่งกอดไปให้เสมอเคียงข้างเสมอขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะพี่เข้ามาทดสอบว่าเราแกร่งจริงสู้ๆนะขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับน้องสาวพี่เป็นต้นส่วนข้อความที่ใบเตยสุธีวันโพสต์เศร้าเหมือนตัดพ้อต่อชีวิตในครั้งนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจะเกี่ยวกับที่ถูกพาดพิงโยงลูกโซ่จนหลายคนเกิดความเข้าใจผิดหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ย้อนไปเมื่อวันที่ทั้งใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนพลก็ได้ออกมาเปิดใจชี้แจงความบริสุทธิ์ของตัวเองยืนยันว่าลูกโซ่ย้ำไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ ไปหมดแล้วเมื่อสองปีก่อนส่วนความสัมพันธ์กับนายอภิรักษ์โกธิผู้บริหารบริษัทเป็นแค่เพื่อนที่รู้จักโดนหลอกเหมือนกันโดยทั้งคู่บอกว่าสองปีที่แล้วเคยพูดเคยชี้แจงไปหมดแล้วหลังจากที่แต่งงานวันนี้ยินดีชี้แจงมีหลักฐานการเงินทุกอย่างยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างย้ำว่าไม่ได้โดนใจยังทำงานอยู่ที่ออกมาพูดวันนี้เพราะอยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากไม่แคลงใจใดๆส่วนความสัมพันธ์ใบเตยไม่เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นคนลงทุนไม่ได้เป็นแม่ข่ายไม่เคยเชิญชวนไม่มีชื่อในบริษัทส่วนดีเจแมนถ่ายรูปกับ ซี อี โอ คนนั้นมีในฐานะเพื่อนที่เข้ามารู้จักกันรายละเอียดบอกทั้ง ดี เอส ไอ และชี้แจงไปหลายรายการมากตั้งแต่สองปีที่แล้วในฐานะคนรู้จักนอกนั้นเป็นคนลงทุนเองภาพต่างๆอธิบายได้หมดส่วนเรื่องสินสอด ดี เอส ไอ ก็ตรวจสอบไม่ได้มีอะไรจริงๆถ้ามีอะไรคงไม่ได้มานั่งตรงนี้เอาเป็นว่ารู้จักกันในฐานะเพื่อนเป็นผู้ลงทุนและรู้พร้อมทุกคนว่าเขาโดนหมายเขาทำเรื่องแบบนี้ทำให้เกิดความเสียหายมากขนาดนี้เราเสียใจข่าวนี้อยู่ในสมองทุกวัน